จิตดวงสุดท้ายนี้สำคัญมาก หากยังวางอะไรไม่ได้ ให้พากันระวัง จะไม่มีทางหลีกเลี่ยงออกจากทุคติภพได้เลย ตอนเรามีชีวิตอยู่นี่แหละสำคัญ จงหมั่นฝึก หมั่นปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ให้ใจมันเกิดความชิน เพราะถ้าเราไม่เคยฝึก ไม่เคยปฏิบัติ หากถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตมา ก็จะกลายเป็นผู้ประมาท และไม่สามารถกลับมาแก้ตัวได้เลย ตอนที่เรามีชีวิต มีลมหายใจอยู่นี่แหละ อย่าปล่อยให้ใจมันไหลไปสู่ที่ต่ำมาก ถ้าใจมันต่ำ ใจมันทุกข์ ใจมันชั่ว ใจมันฟุ้งซ่าน ผลมันก็จะได้ตามที่ใจมันเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าใจมันตื่น มันรู้ มันเบิกบาน ผลอย่างนี้สุคติภพเป็นที่หวังได้